ปราณ ปริณ Channal อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เราอยู่ที่สวนจตุจักรนะคะ
เรามาทำอะไรคะ
มาปิกนิกแล้วก็มาเลี้ยงปลากระดิ่งกระรอก
ไปกันยัง
ปลาจะไปค่ะ
ไปไหม ไปยัง
ไป แต่ทำไม Free Fire มันสถานีมันเยอะ สถานีนี้มันเยอะจังเลย Free Fire เนี่ย
อ่า
นู่นก็ Free Fire
ไปยัง ไป let's go
ได้ อย่างนี้สถานีก็กว่า
ไปเดินดีๆ เดินชิดขวาไป ไปค่ะ กินไปเลย ไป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  พี่เขาวางไว้
วางไว้อะ
เออ
วางไว้
ใช่ใช่ พี่เขาวางไว้อ่ะไปปินเดินไป
เดี๋ยว อันนี้คือทดลองนะแต่ว่าปลามันไม่กินเลยอ่ะ
เลี้ยงปลาค่ะแต่ ไม่เห็นมีปลาเลยค่ะ ซื้อมาตั้งเยอะค่ะ เลี้ยงนกแทนดีกว่าค่ะ นกมันกินไหมแบบเนี้ย
ไปดูตรงสะพานก็ได้แม่ สะพานโน้น เนาะ กินด้วย
ต้องแกะ ปินต้องแกะให้มัน ถ้าเป็นนกอ่ะ
ไม่ต้องแกะอย่างเงี้ยเป็นต้องแกะ แกะแกะก่อนแกะก่อนกินแกะก่อน
ทำอะไรอยู่คะ ปินทำอะไรอยู่คะ
กินข้าว
เรามาปิกนิกกันค่ะ แล้วปินปานกินอะไร
แซนด์วิช น้องปัง
หยิบเลย ปินหยิบได้เลยลูก
จำจิ้มไหมมีมีมดเลยแม่
หยิบ
มีจะกินทอดใช่ไหม ได้ต่อ อืม อืม
เอามือหยิบเลยไส้กรอก
เป็นใช้มืออย่างนี้เลย
อร่อยไหมคะ อุ้ยมาแล้วนุ่นนุ่นตัวนั้นมาแล้ว อ่ะเร็วเร็ว มันกลัว อ่ะกลับ ระวังนะ
มาดิ ไปมาดิ นี่เขียนปลาไหม ไปมานี่ มานี่ไปมานี่ เออ เอ๊ะบ้าน เรา บ้านเราบ้านเราอยู่นี่ เอา คุณจะอยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ที่อยู่นู่นล่ะ ที่เลือกที่เลือกบ้านดิ ที่เอาหลังไหน เอาไหน ที่เอาอันนี้นะ วันนี้ อะไรคะ แม่อะไรคะ แม่มานี่
ค่ะ ไปเลย ค่อยๆเดินเป็นเดินช้าๆ ไม่กลัวไม่ทำอะไรหรอก มันมาขอกินเฉยๆ จะกินอาหารปลาเหรอ
ให้มันกินไป แล้วอาหารปลาถุงที่เราเก็บแล้วอ่ะแม่ เอาไปนำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวกลับบ้านไปก็ได้
เอาหน่อยเอาหน่อย
นู่นๆเอาเอาของพี่ปานของพี่ปาน
แม่ เก็บเอาไปเลี้ยงปลาตอนไปลุงเอกดีปะ
เออเออเออ
บด
เป็นเบาๆเดี๋ยวพี่ปานเจ็บ
บดอากัดจะบด ปลาดุดปลาดุดปุดปลาดุดปลาดุดจะปุด อาดุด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  อาปุดจิกุจิกุ
เป็นแม่นาง แม่นางน้อยเหรอลูก หอมไหมปินหอมไหม
หอม
หอมไหมโอ้หอมเหรอคะ
เก็บไป ไม่เก็บไป หาที่ใส่ให้หน่อย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนปินบ๊ายบาย
ปราณ ปริณ Channal อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ